สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเอาก์สบวร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างไมน์ซคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 1:30 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเวเวคา อารีนา ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านทอเบน ซีเวอร์ มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเอาบวกความพร้อมในวันนี้ เอาบวกของกุนซือเยสโทรุปโชว์ฟอร์มเยี่ยมนัดล่าสุด เปิดรังเอาชนะซังเปาลี3-1 ทำให้มี 4 คะแนนจาก 3 นัดแรกความพร้อมล่าสุด จะไม่มีโรเบิร์ตกุมนี่ริสออกฟอร์ดและแดเนียลไคลที่บาดเจ็บทั้งหมด การจัดทัพจะมีเอลวิสเรกเบชาย และรูเบนวากาสปั้นเกมอยู่ข้าง หลังหน้าเป้าซามูเอล เอสเซนเดส่วนตรงกลางใช้ แฟรงค์ออนเยกาและคริสติยานยาคิดจับคู่กัน เรามาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนไมน์กันบ้างความพร้อมในวันนี้ ไมน์ของกุนซือโบเฮนริกเซนยังไม่ชนะใครใน 3 นัดแรก หลังแพ้คาบ้านให้กับเบรเมน1-2 นัดล่าสุดความพร้อมล่าสุดมีข่าวดีได้อันเดรียสฮันเช่โอเซนหายเจ็บกลับมาช่วยทีมอีกครั้งทำให้ตัวหลักอยู่กันครบการจัดทัพจะมีฮงฮยอนซกโยนาธานบัวคาร์และอีแจส่งประสานงานกันในแนวรุกส่วนคู่มิดฟิลด์เป็นไคชูซานกกับนาดีม อามิรี 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เอาบวกจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยเนดินโกลาโบรวิช มักซิมิเลียนเบลเออร์ เจฟเฟรกูเวเลฟ เควินชลอตเทอร์เบก มาริอุสโวฟ แฟรงค์ออนเยกา คริสติยานยาคิด ดิมิตริออส จานูลิส เอวิสเรกเบชาย รูเบนวากาส ซามูเอล เอเซนเด ไมน์จะมาในระบบ 3-4-3 นำทีม โดยโรบินเซนเนอร์ โดมินิกคอนโมริตเยน อันเดรสฮันเช่ โอเซน ฟิลิปเอมเวเน่ ไคชูซานบ นาดีมอามิรี อองโตนี่คาชี หงหอนกฮูกยอยักษ์ออ่างนอนูซก โยนาธานบูคาร์ อีแจซง ทัศนะของคู่นี้ เอาบวกฟอร์มเริ่มกระเตื้องขึ้นและได้เล่นในบ้าน ซึ่งทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว ต่างจากไมน์ที่เกมรุกและเกมรับมีปัญหาพอๆกัน แถมคุณภาพผู้เล่นก็ไม่ดีมาเยือนแบบนี้ดูแล้วรอดยากเชียร์เจ้าถิ่นไปได้เลย จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเอาบวกเปิดบ้านชนะไมน์ไปด้วยประตู1-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆจากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Oh, feel the